นี่แม่จิ๋มจะพามาดูนะคะ ที่แม่จิ๋มเพาะ ผักชีลงแปลงนะคะ ดินก็แบบว่าทำให้มันละเอียดนิดนึงเหมือนกัน แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย โรย ส่วนอันนี้แม่จิ๋มจะไม่ใช้แกลบกับปุ๋ยคอกโรยนะคะ เป็นการ เพาะเมล็ดในกล่องโฟมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระถางหรือกล่องโฟมแม่จิ๋มก็ใช้ดินจากถุงนี้นะคะในการเพาะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่จิ๋มนะคะ มีเทคนิคดีๆมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่อยากที่จะเพาะผักชีนะคะ ปลูกผักชีแต่ว่าไม่งอกไม่เกิดสักทีนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเพาะยากมากๆ เพราะว่าเมล็ดเขาจะแข็งนะคะ คุณผู้ชมมีเทคนิคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงให้ผักชีงอกโดยที่เราไม่ต้องบ่มให้เสียเวลาหลายๆวันค่ะ เดี๋ยวไป ทำพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะด้านนี้ยิ่งงามนะคะ อันนี้จะทำเป็นแบบหลุมๆเลยค่ะ เห็นไหมคะที่ห่างกันเนี่ยค่ะ แม่จิ๋มหว่านแบบเป็นเป็นหลุมเลยนะคะเนี่ยห่างกันนิดนึง เนี่ยค่ะ จะทำเป็นหลุมแบบนี้ก็ได้นะคะ เกิดค่ะงอกงามดีเลยค่ะ เดี๋ยววิธีไหนเดี๋ยวไปทำพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่นะคะ ไม่ต้องไปแช่น้ำวันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเพาะ เมล็ดผักชีนะคะ ปลูกลงในกระถางหรือว่าลงแปลงนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ รับรองนะคะว่า งอกแน่นอนนะคะ เกิดทุกต้นทุกเมล็ดเลยค่ะ นี่แม่จิ๋มไปซื้อมาถุงละยี่สิบบาทนะคะ เราต้องเลือกให้ดีหน่อยนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเมล็ดที่ มันเก่าเกินไปมันก็จะไม่งอกจะเกิดยากนะคะแต่ถ้าเป็นเมล็ดที่ใหม่อยู่มันก็จะเกิดง่ายงอกง่ายโดยที่เราไม่ต้องไปแช่น้ำนะคะ หลายๆวันหลายๆคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ นั่นก็คือ เมล็ดผักชีนั่นเองนะคะ เป็นกระถางเล็กหน่อยนะคะแม่จิ๋มก็จะใช้นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกขี้วัวนะคะหนึ่งส่วนแล้วก็แกลบเก่าหนึ่งส่วนค่ะ คุณผู้ชมถ้าทำเยอะนะคะ ก็ใช้อัตราง่ายๆเลยก็อย่างละหนึ่งส่วนนะคะ ถ้าเป็นกระสอบก็อย่างละหนึ่งกระสอบนะคะ เท่าๆกัน ดินที่จะใช้ปลูกใช้เพาะในวันนี้นะคะ ก็คือใช้ดินสำเร็จรูปเลยค่ะ คุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะปลูกผักชีไว้กินเองนะคะ ใช้ดินสำเร็จได้ไหมคะแม่จิ๋มได้เช่นกันค่ะ ไปซื้อตามร้านขายต้นไม้นะคะ ตัวนั้น นำมาใช้ได้เลยค่ะ คือเมล็ดผักชีเนี่ยค่ะ เปลือกเขานะคะจะแข็งมากเลย เราต้องช่วยช่วยเขานิดนึงนั่นก็คือการกระเทาะเปลือกนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆค่ะ นี่แม่จิ๋มจะไม่ปลูกเยอะเนาะสำหรับคนที่ปลูกเยอะก็หา อุปกรณ์ ช่วยนะคะ จะเป็นค้อนหรือว่า ไม้อะไรก็ได้นะคะ นี่แม่จิ๋มจะทำไม่เยอะเนาะ กระถางมันเล็ก ก็สักประมาณ ครึ่งหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ ใส่ภาชนะเป็นถุงเลยค่ะ ใช้มือค่ะ บีบ บีบพอบุบๆ เนี่ย เพราะถ้าบางทีเราใช้ค้อน มัน มันแรงไปเนาะ เม็ดมันก็จะแตกด้านในอ่ะ มันก็ไม่งอกนะคะ คุณผู้ชม เนี่ย บีบพอให้มันบุบๆนิดนึง ใช้มือนี้แหละ เราจะรู้สึกเองเลยล่ะค่ะ บีบี เราบีบมันจะดังก๊อบแก๊บ เนี่ย เนี่ย ได้ยินไหมคะ เนี่ย เหมือนเมล็ดอะไรแตก เนี่ยค่ะ เนี่ย พอละ เงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอเค ได้แล้ว นำดินลงกระถางเลย วันนี้แม่จิ๋มทำแบบง่ายๆนะคะ เราที่ เพาะไว้นะคะ จะไม่งอกจะงอกยาก เหมือนพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือว่าเขาไม่สามารถที่จะ ดันขึ้นมาได้ เพราะว่ามีก้อนใหญ่ๆกดทับเขาอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีฟางข้าวหรือว่าเศษ ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปะด้านหน้าคลุมหน้าดินก็ดีนะคะ แต่สูตรแม่จิ๋มวันนี้ก็คือ อ๋ออย่างบางสูตรที่แม่จิ๋มทำนะคะ ครั้งที่แล้วจะใช้ วัสดุ ปกคลุมหน้าดินนะคะ เป็นฟางข้าว แต่วันนี้ไม่ใช้ฟางข้าวค่ะ เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นก้อนใหญ่ๆแบบเนี้ย มันจะไปกดทับ เมล็ดผักชีที่เราเพาะไว้เนี่ย มันจะไม่งอก หรือบางทีก็ดันเขาไว้กดเขาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ดินละเอียดนิดนึง ไม่ต้องหนามากนะคะ บางๆ เรียบร้อยจ้ะ ต่อไป ที่เราเตรียมไว้มีแกลบหนึ่งส่วนกับปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะคะ ปุ๋ยขี้วัว เอาผสมรวมกันเลยค่ะ ในนี้เขาจะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะคะ มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม แคลเซียม โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสี โอ้ สารอาหารทุกอย่างครบครันเลยนะคะ เรียบร้อย โรยเลยค่ะ บางๆนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมรดน้ำเช้าเย็นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วรดน้ำตามเลยค่ะ แม่จิ๋มจะพาไปดูในแปลงที่ปลูกไว้แล้ว นี่แม่จิ๋มจะพามาดูนะคะ ที่แม่จิ๋มเพาะ ผักชีลงแปลงนะคะ ดินก็แบบว่าทำให้มันละเอียดนิดนึงเหมือนกัน แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยโรยไว้หน้าดินนะคะ เนี่ย กำลังงามเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ยังไม่ถึงเดือนนะคะเนี่ยโตได้ขนาดนี้เลยเพราะว่าผักชีเขาจะช้านิดนึงอะนะคะ แล้วก็จะมีนี่คะน้าค่ะใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะ มีคอมเมนต์มาว่าใช้แกลบโรยเนี่ย ต้นไม้ตายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ตายนะคะผักไม่ตายนี่ให้เห็นเห็นเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ขนาดนี้นี่เห็นไหมคะเนี่ยโรยในแปลงตรงมีคะน้านี่คะน้านี่แม่จิ๋มทำลงคลิป ตลอดเลยนะคะตั้งแต่ต้นเล็กๆตอนนี้โตแล้วค่ะใช้สูตรปุ๋ยฮอร์โมนนะคะคุณผู้ชมไปดูได้เลยค่ะ เป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะเป็นไม่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยเนี่ย ยังงามเลยค่ะคะน้าโตแล้วถ้าเป็น เอฟ ซี ประจำของแม่จิ๋มนะเข้ามาชมประจำนะคะจะเห็นตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทั้งผักกาดขาวนะคะอยู่ด้านโน้นนะคะ นี่แม่จิ๋มปลูกใต้ต้นพริกนะนี่ ผักชีงามค่ะเนี่ยค่ะ และนี่นะคะจะเป็นที่แม่จิ๋มหว่านนะคะเพาะลงกระถางนะคะหรือไม่กล่องโฟมนะคะเนี่ยแต่ว่าไม่ใช้แกลบค่ะกับ ปุ๋ยคอกจะเป็นวิธีแบบว่าผสมปุ๋ยคอก ลงในดินปลูกแทนแต่ดินก็เป็นดินถุงเหมือนกันนะคะ สะดวกวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยเขางอกแบบว่าเกือบทุกเมล็ดเลยนะคะถี่มากเลยค่ะ พอเขาเริ่มโตนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ ถอนต้นกล้านะคะออกบ้างนะคะ ให้ห่างๆกันนิดนึงเพราะว่าอันนี้คือเขา ชมก็ลองทำสูตรที่แม่จิ๋มแนะนำไปใช้กันดูนะคะเป็นวิธีง่ายๆค่ะการเพาะผักชีไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ